สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับได้เวลาชมคุยข่าว 10 โมงครับ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่วันนี้วันจันทร์ 30 พฤศจิกายน คุณหญิงนราวัลย์ พเป้พานุพงศ์ครับ
ค่ะเริ่มต้นรายการของเรานะคะโอ้โหช่วงเช้าๆสัมผัสอากาศเย็นๆเป็นระยะระยะนะคะแน่นอนสำหรับช่วงนี้ high season ด้วยนะคะหลายคนก็แบบว่าพออากาศเย็นแบบนี้จุดหมายที่หนึ่งภาคเหนือแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เอ่ยเชียงรายเอ่ยนะคะเพราะว่าโอ้โหตอนนี้ใครที่ไปเที่ยวเนี่ยถ่ายรูปลงโซเชียลกันสนั่นมากสวยงามนะคะแต่สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดก็เกิดจนได้นะคะนั่นก็คือเรื่องของสถานการณ์โควิด
ครับ อืม อืม
-19 ที่เชียงใหม่ที่มีหญิงสาวคนหนึ่งติดเชื้อโควิด -19 นะคะคือตอนนี้ก็วุ่นวายพอสมควรที่เชียงใหม่นะคะแต่ที่สำคัญเลยอย่าเพิ่งตื่นตระหนก
อืม ใช่ครับ อืม
ยังคงไปเที่ยวกันได้เพียงแต่ต้องรักษาระเบียบวินัยกันให้เคร่งครัดสำหรับตัวเองก็คือ
ใช่ครับ
ล้างมือบ่อยๆใส่หน้ากากอนามัยนะคะก็คือต้องเคร่งครัดเท่านั้นเอง
อืม ใช่ถ้าคุณไปที่ไหนก็ตามในประเทศไทยแล้วคุณรักษาแบบนี้ได้นะฮะระยะห่างใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆโอ้โหเราแทบไม่ต้องกลัวเลยนะฮะใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเราไปแล้วเรารู้สึกว่าเรากาดตกเฮ้ยเรามีช่วงหนึ่งเราไม่ได้ใส่หน้ากากมีช่วงหนึ่งเราก่อนจะกินเราไม่ได้ไปล้างมือโอ้โหอันนั้นน่ะจิตตกแน่นอน
ค่ะ อืม อืม ใช
ใช่ไหม่ฮะและมีอีกเรื่องหนึ่งครับท่านผู้ชมฮะพูดถึงประเด็นนี้เนี่ยแหละนะฮะ ที่มีติดโควิด -19 ที่เชียงใหม่เนี่ยมันมีข่าวอยู่ข่าวหนึ่งนะฮะแล้วก็แชร์กันเยอะมากในสื่อโซเชียลเตือนท่านผู้ชมเลยงดแชร์โดยเด็ดขาดนะฮะ
ค่ะ อือฮึ ถ้ายังไม่ทราบความจริงแน่ชัดถูกไหม
ใช่เพราะว่ามันมีภาพภาพหนึ่งในโซเชียลเนี่ยบอกว่าผู้หญิงคนเนี้คือคนที่ติดโควิดแล้วคนก็แชร์กันครับ
อืม
จนกระทั่งผู้หญิงในรูปนี้เนี่ยนะฮะเขาออกมาบอกแล้วว่าเธอไม่ใช่คนที่ติดโควิดนะครับและเดี๋ยวเธอจะแจ้งความกับคนที่ไปโพสต์ข้อความนี้แล้วก็ไปแชร์ต่อด้วยนี่นะฮะท่านผู้ชมฮะภาพที่แชร์ตอนเนี้ยอย่างภาพนี้เนี่ยโอ้แชร์ต่อกันเยอะเลยแล้วก็บอกว่าสาวสวยคนเนี้ยติดโควิดนะฮะเธอตอนเนี้ยเดือดร้อนอย่างมากเลยเมื่อรูปถูกแชร์กระจายออกไปนะครับซึ่งภาพเนี่ยเป็นภาพผู้หญิงนะฮะสวมเสื้อสีเหลืองคลุมแจ็คเก็ตยีนนั่งอยู่ในน่าจะเป็นสถานบันเทิงแห่งหนึ่งเนี่ยแหละแล้วก็ถูกส่งต่อกันนะครับแล้วก็มีแอปอื่นๆก็ส่งต่อด้วยเช่นเดียวกัน
อืม อืม
ซึ่งล่าสุดนี้เธอออกมาบอกแล้วนะฮะเธอชี้แจงผ่านทาง Facebook ส่วนตัวพร้อมทั้งเตรียมดำเนินการฟ้องร้องผู้ที่แชร์ส่งต่อข้อมูลเท็จทำให้เธอได้รับความเสียหายแล้วก็ได้รับผลกระทบด้วยนะครับซึ่งเธอออกมาปฏิเสธแล้วนะฮะซึ่งเธอยืนยันบอกว่าเธอไม่ใช่คนที่ติดเชื้อโควิด -19 ตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใดครับ
น่าเห็นใจนะเดือดร้อนเลยอ่ะนะคะคุณผู้หญิงคนนี้ก็
อย่าซีโซแชร์นะ
อืม